กับผมวิทยา แก้วภราดัยนะครับสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติระบบบัญชีรายชื่อ เอ่อผมได้รับเอกสารงบประมาณที่ร่างพระบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนะครับ เมื่อก่อนปีใหม่สักห้าหกวันครับก็พยายามเปิดอ่านดู ก็ติดใจอยู่นิดครับท่านประธานฝากไว้เล่นๆนะครับ มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป คือได้รับ หลังจากพรบนี้ประกาศใช้มีผลบังคับไปแล้วครับแต่ผมเพิ่งได้รับปลายเดือนธันวา ถ้าดูจริงๆครับเราฟังมาสองวันและก็วันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวก็จะลงมติกัน ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้รู้ดีครับว่า งบประมาณปีนี้เป็นงบประมาณที่ล่าช้ากว่าปกติครับ และก็แน่นอนครับเวลาการใช้จ่ายงบประมาณเหลืออยู่สั้นมากครับท่านประธาน ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับสักครู่จะมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ไปพิจารณางบประมาณฉบับนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่ไปเป็นกรรมาธิการทุกท่านนะครับว่า ช่วยเร่งเวลาหน่อยครับ ถ้าท่านทำวันนี้เสร็จก่อนสงกรานต์นะครับ นำมาเข้าสภาเสีย ผมว่าเทศกาลสงกรานต์ประชาชนก็อาจจะเห็นงานที่รัฐบาลเขาตั้งใจทำโผล่ขึ้นมาในพื้นที่ให้เห็นครับแต่ทั้งหมดต้องอยู่การเตรียมพร้อมของรัฐบาลครับ ผมได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ แถลงประกอบรายจ่ายงบประมาณประจำปีนะครับ ซึ่งท่าน ได้รายงานการวิเคราะห์ของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ประเมินไว้ว่าเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัว ร้อยละ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด มีปัจจัยสนับสนุนหลักก็คือการขยายตัวของภาคการส่งออก การอุปโภคบริโภคและการลงทุนภาคเอกชน รวมทั้งการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยว แต่ อย่างไรก็ตามครับ ยังมีข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงจากการลดลงของแรงขับเคลื่อนด้านการคลัง ภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจยังอยู่ในระดับสูง ผลกระทบจากแหล่งภัยปัญหาภัยแล้งต่อผลผลิตภาคการเกษตร และความเสี่ยงจากการชะลอตัวมากกว่าที่คาดการณ์ของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลก สองข้อสุดท้ายครับ เรื่องฝนจะแล้งฝนจะตกนี่รัฐบาลคงไปเข้าแทรกแซงยากจะใช้งบประมาณอย่างไรก็อย่างเก่งก็ไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน เศรษฐกิจโลกจะพลิกขึ้นพลิกลงเราก็มีผลน้อยมากครับ แต่ผมคิดว่าสองเรื่องที่เราจะสามารถใช้งบประมาณและเงินเข้าไปช่วยในการที่จะลดความเสียหายที่จะเกิดจากเรื่องเสี่ยงสองเรื่อง เรื่องเสี่ยงที่หนึ่งก็คือ ลดลงของแรงขับเคลื่อนด้านการคลัง การลดลงของแรงขับเคลื่อนด้านการคลังเพราะ มาวันนี้สองเดือนนะครับ งบประมาณลงทุนปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ยังไม่ได้ใช้สักหกสิบเจ็ดยังไม่ได้ใช้สักบาทเดียวครับ เพราะเรามีระยะเวลาอีกสั้นครับ ผมเข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกบางท่านได้เสนอแนะ ชี้แนวทางกับรัฐบาลแล้วว่า สิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือ จำเป็นต้องใช้วิธีการ อย่าง รวดเร็วนะครับในการจัดการกับงบประมาณโดยแก้ระเบียบบางประการเพื่อทำให้การใช้จ่ายงบประมาณสามารถได้รู้ได้ในระยะเวลาเพียงหกเดือน แน่นอนครับท่านประธานครับ ถ้ารัฐบาลสามารถเร่งการใช้จ่ายงบประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ล้าน เศษ ให้แล้วเสร็จภายใน สี่ห้า เดือนครับ ผมเชื่อว่าการตื่นตัวทางเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง และก็เป็นการส่งผลให้การคาดการณ์ของ สภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติไม่คลาดเผลอๆตัวเลขอาจจะขยายตัวมากกว่าที่คาดการณ์ไว้ซ้ำไป เรื่องที่สองครับ ภาระหนี้สินภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจยังอยู่ในระดับสูง เรื่องนี้ก็เห็นความตั้งใจกับรัฐบาลครับโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขวัญใจผมนี่ท่านออกไปสู้รบปรบมือกับหนี้นอกระบบมากครับ แต่จริงๆครับท่านประธานครับปัญหามันไม่ได้เกิดจากหนี้นอกระบบเกิดขึ้นลอยๆครับ หนี้สินทั้งหมดที่เกิดขึ้นมากในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่า ในช่วงของวิกฤตไข้โควิด ทั้งประชาชนภาคครัวเรือนทั้งธุรกิจขนาดเล็กมีปัญหาเรื่องการวงเงินกันทั้งหมดครับ และตัวที่สำคัญครับที่ทำให้การเกิดภาวะหนี้นอกระบบมาก ไม่มีใครเกิน บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ ท่านรัฐมนตรีช่วยผมจะออกไปสู้รบในการที่จะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างไรก็ตามครับ แต่เครดิตบูโรตัวนี้นะครับ ก็จะประกาศทุกวันครับว่าใครเป็นคนที่ไม่มีเครดิตในการที่จะไปกู้ยืม ผมเป็นลูกหนี้ ผมผิดนัดชำระหนี้เจ็ดวัน ผิดนัดชำระหนี้หนึ่งเดือนผิดนัดชำระหนี้สามเดือนถึงสามเดือนเมื่อไหร่ผมเป็นลูกหนี้ที่เลวร้ายและถูกขึ้นบัญชี เดือนที่สี่ผมเอาตังค์ไปชำระหมดแล้ว ท่านประธานครับ ลูกหนี้เหล่านี้ก็ยังอยู่ในบัญชีของบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ เป็นลูกหนี้ที่ต้องแขวนชื่อไว้สามปีเต็มครับกว่าจะปลดหนี้ได้ เพราะ กระทรวงการคลังนะครับต้องหันกลับไปทบทวนวิธีการขึ้นบัญชีดำกับประชาชนและภาคธุรกิจที่ต้องหันไปใช้เงินนอกระบบเพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับกระทรวงมหาดไทยจะใช้กำลังในการป้องกันและก็แก้หนี้นอกระบบอย่างไร แต่บริษัทเครดิตแห่งชาติก็จะไล่ลูกหนี้ไปอยู่นอกระบบเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เรื่องที่สามครับที่ผมเห็นแล้วก็ มั่นใจว่าถ้ารัฐบาลเดินให้ถูกทางนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดี และก็เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลจริงๆครับ คือ ความด้านที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับด้านสังคมและความมั่นคง ผมจะอ่านข้อความที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภานะครับ และขออนุญาตที่จะมีข้อเสนอแนะกับข้อเท็จจริงบางประการ รัฐบาลจะดูแลเรื่องปัญหาผลกระทบจากยาเสพติด โดยการปรับปรุงหลักเกณฑ์ผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ ท่านประธาน ถามเพื่อนๆในสภาทุกคนครับ ใครที่อยู่บ้านนอกชนบท มีหมู่บ้านตำบลไหนบ้างครับ ที่ไม่มีผลกระทบกับ ยาเสพติด เราปราบยาเสพติดกันขนาดหนักจับกันได้มาก แต่ปรากฏว่าตัวเลขวันนี้ครับท่านประธาน ในเรือนจำของเรามีปริมาณที่จะขังนักโทษได้ สองแสนหนึ่งหมื่น ตน แต่เรามีผู้ต้องขังในเรือนจำทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น ครับ ใน สามแสนเจ็ดหมื่น เป็นผู้ต้องขังติดยาเสพติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้ารัฐบาลแก้ปัญหายาเสพติด เอาผู้เสพเป็นผู้ป่วยได้เมื่อไหร่ครับ เรือนจำจะว่างเลยครับ เรือนจำจะพอเลยครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างเพิ่ม เพราะจะมีผู้ต้องขังที่จะออกจากเรือนจำทันที สองแสน กว่าคน ในฐานะผู้ที่รัฐบาลจะรับไปเป็นผู้ป่วยในการรักษายาเสพติด แต่ข้อเท็จจริงครับ เราเขียนกฎหมายให้ผู้ป่วยเป็นผู้เสพ ผู้เสพเป็นผู้ป่วย จนถึงวันนี้ระบบรักษาผู้ป่วยจากยาเสพติดยังไม่มีครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องระดมคิดกันครับ ระหว่างกระทรวงยุติธรรม กระทรวงสาธารณสุข และ กระทรวงกลาโหม เพราะโดยข้อเท็จจริงครับที่เป็นคำตอบจากเรือนจำครับ ผู้ติดยาเสพติดที่ไปอยู่เรือนจำ ผมซักถามเลยครับว่าเขาเลิกได้ยังไง ตอบเหมือนกันครับทุกเรือนจำ ถ้าเรือนจำไหนไม่มียาเสพติดเข้าไปขาย นักโทษที่ติดยาเสพติดเลิกได้หมด เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการในการแก้ปัญหาจริงๆครับ ไม่นั้นภัยอันนี้ครับจะเป็นภัยที่คุกคามต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของบ้านเมืองเราอย่างมาก วันนี้เราสูญเสียคนหนุ่มสาววัยทำงานไปกับกระบวนการยาเสพติดเป็นอย่างมาก ผมขอให้กำลังใจในทิศทางที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภา และเชื่อมั่นครับว่าเราจะใช้เวลาไม่กี่วันในการที่จะพิจารณาในชั้นกรรมาธิการครับ ขอขอบพระคุณครับ